ปฏิกิริยาฟิชชันเป็นปฏิกิริยาที่นิวเคลียสของธาตุหนักถูกทำให้แตกตัวออกจากกัน และทำให้เกิดพลังงานมหาศาลออกมาด้วย กระบวนการแตกตัวของธาตุหนักเกิดจากการยิงนิวตรอนอิสระที่มีพลังงานพอเหมาะเข้าชนอะตอมของธาตุหนัก ผลผลิตที่เกิดขึ้นจากปฏิกิริยาจะเกิดธาตุใหม่ที่มีนิวเคลียสที่เล็กลง พลังงานอนุภาคและรังสีต่างๆ นอกจากนี้ยังให้นิวตรอนอิสระออกมาด้วย โดยอาจจะมีจำนวนนิวตรอนที่แตกต่างกันไป นิวตรอนเหล่านี้สามารถเข้าชนธาตุหนักเพื่อให้เกิดปฏิกิริยาฟิชชันต่อไปได้อีก การเกิดปฏิกิริยาต่อเนื่องเช่นนี้ เรียกว่าการเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่